สวัสดีครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง bangpoo_Vintage ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ช่อง bangpoo_Vintage วันนี้จะพาพี่ๆไปชมความสวยงาม วัตถุมงคลหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโม รุ่น ชนะจนหกห้า มหาชนวนพิเศษ สำหรับ อี พี นี้ จะมีรายการไหนบ้าง เราตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับพี่ ไปเลย
ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ ทางช่องก็ได้จัดหาวัตถุมงคล หลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมรุ่นชนะจนหกห้ามา ให้พี่ๆได้ รับชมกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว เราไปชมเหรียญที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่นะ เหรียญที่หนึ่ง เป็นรายการที่สี่สิบห้า เนื้อทองแดงซาติน ลงยาจีวรฝังพลอยสีเขียว อยู่ใกล้ครับผม รายการที่สี่สิบห้าเนื้อทองแดงซาติน ลงยาจีวร ฝังพลอยสีเขียว เราไปชมด้านหน้าพร้อมๆกันเลยครับพี่ โอ้โห สวยงามมากครับผม โอ้โห เนื้อทองแดงซาติน ลงยาจีวรฝังพลอยสีเขียวแล้วครับพี่เป็นรายการที่สี่สิบห้า ทองแดงซาติน ลงยาจีวรฝังพลอยสีเขียว ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ครับผมดูความสวยงามของเหรียญครับผม โอ้โหสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ เนื้อทองแดงซาติน ลงยาจีวร ฝังพลอยสีเขียวนะพี่นะ เสน่ห์ของซาติน ลงยาจีวร ฝังพลอยสีเขียวจะออกแนว คลาสสิกวินเทจนะพี่นะดูหน้าหลวงปู่ใกล้ผม ดูความคมชัดของเหรียญครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากครับพี่ เนื้อทองแดงซาตินเสน่ห์จะออกแนวคลาสสิกวินเทจนะครับพี่นะ เป็นออกแนวแบบทรงโบราณโบราณนะครับผมเห็นไหมครับ ดูความสวยงามของเหรียญครับผมดูความคมชัดของเหรียญ ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ครับผมเห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ อืม สวยงามมากครับผม ดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะ นะครับรุ่นชนะจน โอ้โหเลขโค้ด เกือบเลขเรียงแล้วครับพี่โอ้โหสวยงามมากครับผมเห็นไหมครับดูใกล้ อือ เนื้อทองแดงซาติน ลงยาจีวร ฝังพลอยสีเขียว ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ครับผม สวยงามมากโอ้โห ดูความคมชัดของเหรียญครับผม เสน่ห์ซาตินจะออกแนวคลาสสิกวินเทจนะพี่นะ เหรียญต่อไปครับผม เหรียญที่สอง เป็นรายการที่สิบสองนะพี่นะเนื้อ สามเค รายการที่สิบสองเนื้อ สามเค นะครับพี่นะ เราไปชมด้านหน้าพร้อมๆกันเลยครับพี่ โอ้ โห เนื้อ สามเค ครับผม รายการที่สิบสอง สวยงามมากครับผม รายการที่สิบสองเป็นเนื้อ สามเค นะพี่นะดู ดูความสวยงามของเหรียญครับผม สวยงามมากครับพี่เนื้อ สามเค ไปชมหน้าหลวงปู่ใกล้ๆครับผม โอ้โห ดูความคมชัดของเหรียญครับผม จมูกร้อยๆเหมือนเดิมครับผมเห็นไหมครับ เนื้อ สามเค นะครับพี่เป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองแล้วครับพี่เป็นเนื้อ สามเค ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ ดูความคมชัดของเหรียญเห็นไหมครับ อือหือ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นพัดยศ เลขโค้ด ก็จะตอกเลขโค้ดไว้นะครับพี่เห็นไหมครับ อือหือด้านหลังสวยมากงามมากครับผมเห็นไหมครับ ดูความคมชัดของเหรียญครับผมเนื้อ สามเค เป็นรายการที่สิบสองนะพี่นะ ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากครับพี่ อือหือ ต่อไปเหรียญที่สามครับผม เหรียญที่สาม เป็นเนื้อ สองเค พื้นทองนะครับพี่นะ เนื้อ สองเค พื้นทอง เป็นรายการที่สิบสามแล้วครับพี่นะ รายการที่สิบสามเนื้อ สองเค พื้นทอง เราไปชมความสวยงาม ของเหรียญด้านหน้าพร้อมๆกันเลยครับพี่ ปาดคืองามแท้โอ้โห สวยงามมากครับผม เนื้อ สองเค พื้นทอง เป็นรายการที่สิบสามแล้วพี่นะ ดูความสวยงามของเหรียญครับผม หน้าหลวงปู่ใกล้ อือหือ เนื้อ สองเค พื้นทองครับพี่ ดูความคมชัดของเหรียญครับผม จมูกร้อยๆเหมือนเดิมครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากครับผม อือหือ หน้าหลวงปู่ใกล้ครับผม สวยงามมากครับพี่ เป็นเนื้อ สองเค พื้นทองนะ เป็นรายการที่ สิบสามครับผม ดูด้านหลัง เนื้อ สองเค พื้นทอง สวยงามมากครับผม อือหือ นางปู่ใกล้ สวยงามมากครับผม ต่อไปดูเหรียญที่ สี่ครับผม เหรียญที่สี่เป็นรายการที่สิบสี่นะครับพี่ เนื้อ สองเค พื้นเงิน รายการที่สิบสี่เนื้อ สองเค พื้นเงิน เราไปชมความสวยงามด้านหน้าพร้อมๆกันนะครับพี่ โอ้โห เนื้อ สองเค พื้นเงินนะครับผม สวยงามมากครับพี่ ชมหน้าหลวงปู่ใกล้ครับผม อือหือสวยงามครับผม ดูความคมชัดของเหรียญครับผม จมูกโด่งๆเลยครับผม เห็นไหมครับ เนื้อ สองเค พื้นเงิน ดูความสวยงามของเหรียญครับพี่ เนื้อ สองเค พื้นเงินรายการที่สิบสี่ ดูด้านหลังครับผม ไปตอกเลขโค้ดไว้เห็นไหมครับพี่เลขโค้ด สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ เนื้อ สองเค พื้นเงินเป็นรายการที่สิบสี่สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับดูหน้าหลวงปู่ใกล้ สองเค พื้นเงิน ดูความคมชัดของเหรียญครับผม ต่อไปดูเหรียญที่ ห้า เหรียญที่ห้า จะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับนะครับพี่ เนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ ลงยาจีวรต่อเก้ารอบ อัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ ลงยาจีวรต่อเก้ารอบเป็นรายการที่ยี่สิบห้า โอ้โห อัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์ ลงยาจีวร ต่อเก้ารอบ รายการที่ยี่สิบห้า สวยงามมากครับผมดูความคมชัดของเหรียญดูหน้าหลวงปู่ใกล้ครับผม เห็นไหมครับพี่ โอ้โห จมูกงามๆเด้อโอ้โหเห็นไหมครับ ดูความคมชัดของเหรียญนะพี่นะ ดูใกล้ อือหือสวยงามครับผม เนื้ออัลปาก้า หน้ากากทองทิพย์ ลงยาจีวรตอกเก้ารอบ เก้ารอบที่ตอกไว้บริเวณ support เห็นไหมครับพี่ บริเวณ support ที่ที่ใส่กันกระแทก กันจมูกแตะซีนนะครับผมทั้งสองข้างนะ สำหรับเก้ารอบที่ตอกไว้ด้านข้าง บริเวณที่มี support สีแดงอยู่เนี่ย นะครับผม ด้านหลัง โอ้โหสวยงามมากครับพี่ ไปตอกเลขโค้ดไว้เห็นไหมครับพี่เลขโค้ด ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ ดูความสวยงามของเหรียญครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ ต่อไปดูเหรียญที่หก เหรียญที่หก จะเป็นรายการที่ สิบห้าเนื้อชนวนสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวร ชนวนสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวรเป็นรายการที่สิบห้านะพี่นะ ดูด้านหน้าพร้อมๆกันนะผม โอ้โห งามคักๆเด้อ โอ้โหสวยงามมากครับพี่ เนื้อชนวนสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวร ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆครับผมเห็นไหมครับ ดูความคมชัดของเหรียญพี่ จมูกงามๆเด้อเห็นไหมครับ เนื้อชนวนสอดไส้ทองทิพย์ ลงยาจีวรนะครับพี่นะ สวยงามมากพี่ดูหน้าหลวงปู่ใกล้เห็นไหมครับ ด้านหลังก็จะ เป็นพัดยศนะครับเว้ย เห็นไหมครับ แล้วก็จะตอกเลขโค้ดไว้เห็นไหมครับเลขเลขเลขโค้ด ต่อไปดูเหรียญที่เจ็ด เหรียญที่เจ็ดเป็นรายการที่สิบหก เนื้อชนวนสอดไส้ทองแดง ลงยาจีวร ชนวนสอดไส้ทองแดง ลงยาจีวรเป็นรายการที่สิบหกแล้วครับพี่นะ ไปชมความสวยงามด้านหน้าพร้อมกันเลยครับผม โอ้โห สวยงามมากครับผมเนื้อชนวนสอดไส้ทองแดง ลงยาจีวร หน้าหลวงปู่ใกล้ครับผม โอ้โหสวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ เนื้อชนวนสอดไส้ทองแดง ลงยาจีวร อือหือ จมูกงามๆครับผมเห็นไหมครับ ดูความคมชัดของเหรียญนะพี่นะ อือหือสวยงามมากครับผม ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆนะครับ ด้านหลัง สวยงามมากครับผม โอ้โหเลขโค้ด หาบเงินหาบทองครับผม เห็นไหมครับพี่เลขโค้ดหาบเงินหาบทอง สวยงามมากครับผม ต่อไปเป็น เหรียญที่แปด เหรียญที่แปดเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ เนื้อชนวนสอดไส้อัลปาก้า ลงยาจีวร ชนวนสอดไส้อัลปาก้าลงยาจีวรเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ ไปชมความสวยงามด้านหน้าพร้อมๆกันเลยครับพี่ ปาดคืองามแท้โอ้โห เนื้อชนวน สอดไส้อัลปาก้าลงยาจีวร สวยงามมากครับพี่ดูความคมชัดของเหรียญนะ เดี๋ยวดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆครับผม อืมหืมจมูกงามๆเด้อเห็นไหมครับพี่ ดูความสวยงามของเหรียญครับพี่เห็นไหมครับ สวยงามมากเลย อืมหืม เนื้อชนวนสอดไส้อัลปาก้า ลงยาจีวรดูหน้าหลวงปู่ใกล้ๆครับผม ดูแววตาหลวงปู่ครับผม จมูกร้อยๆเหมือนเดิมครับผม อืมหืม เนื้อชนวนสอดไส้อัลปาก้าลงยาจีวร งามคักๆเด้อโอ้โห เห็นไหมครับพี่ ด้านหลังก็จะตอกเลขโค้ดไว้แล้วครับพี่นะ เห็นไหมครับพี่เลขโค้ด สวยงามมากครับพี่ ต่อไปดูเหรียญสุดท้ายเหรียญที่เก้าครับผม เหรียญที่เก้า เป็นรายการที่สิบแปด เนื้ออัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวร อัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวร เป็นรายการที่สิบแปดนะพี่นะ เราไปชมความสวยงามด้านหน้าพร้อมๆกันเลยครับผม ไปเลย โอ้โห เนื้ออัลปาก้า สอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวรครับผม อัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์ ลงยาจีวรเป็นรายการที่สิบแปดนะพี่นะ อัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์ ลงยาจีวรเป็นรายการที่สิบแปดนะพี่นะ ดูความสวยงามของเหรียญครับผมดูความคมชัดของเหรียญ สวยงามมากครับพี่ อัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวร อัลปาก้าสอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวรนะพี่นะ สวยงามมากครับผมเห็นไหมครับ สวยงามมากพี่ ดูหน้าหลวงปู่ใกล้ อือหือ ดูแววตาครับผมดูแววตาหลวงปู่ จมูกงามๆเด้อโอ้โหสวยงามมากครับพี่เห็นไหมครับ อัลปาก้า สอดไส้ทองทิพย์ลงยาจีวร จมูกร้อยๆเหมือนเดิมครับผมเห็นไหมครับ อือหือ ด้านหลัง ก็จะเป็นพัดยศนะพี่นะ แล้วก็จะตอกเลขโค้ดไว้เห็นไหมครับพี่ สวยงามมากครับผม อือหือดูความคมชัดของเหรียญสวยงามมากครับผม ครับ ครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เห็นคลิปแล้วสนใจอยากจะบูชา ก็ลองติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ไว้นะพี่นะ สำหรับวันนี้ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ